สวัสดีพ่อแม่พี่น้องก็หกกระสอง thip channel เนาะซึ่งตอนนี้ทิพก็อยู่ที่บ้านนาก้อยเนาะเมืองเมืองยังดำเมืองยังเนาะอัน <laughs> เอาไปมือแหละทางนี้ก็ไปเลยพี่น้องทางนี้ก็ไปเลยจักเมืองยังเนาะอันนี้เนาะทางดงเฮนเนาะพี่น้องทางดงเฮนทางเซปนพี่เนาะอันพอดีว่าอันน่ะทิพอยากมาย่ามเพิ่นเนาะมีแบบว่าแม่ยังก็แบบว่าเป็นบ้านเกิดแม่ทิพย์แล้วก็ที่แรกตั้งใจว่าสิมาตั้งแต่ตอนวันเกิดเนาะอยากมาเฮ็ดกิจกรรมทางนี้แต่ว่าพอดีอันมันบ่สะดวก <laughs> ก็เลยบ่ได้มาหากำลังได้มาเนาะพอดีแบบว่าเมื่อวานนี้ไปแวะเยี่ยมอันไอ้เปรมเนาะอันคนที่น้องชายเคยอันเป็นตัวแทนพี่น้องไปสวยหั้นนะที่ว่าเราสติบ่ดีเนาะที่ว่าเอาลูกทั้งสองเอาดำแล้วพอดีเราย่าเราอันเมิดเมิดแล้วเราก็เลยสติบ่ดีกลับมาอีกเมื่อก่อนนะเคยแบบว่าปวดแล้วก็ดีเนาะกินยาแล้วดีแล้วก็เศร้าหมดยาแล้วก็เป็นอีกแล้วก็พอดีอันไอ้ไผ่เราหันหากระสือยาไปให้กินเนาะแต่ว่ามันมันจะกินได้อีกบ่ดนนะแล้วก็พอดีทิพย์ก็เลยขึ้นแม่นมาทางนี้แล้วก็สิพาน้องชายมาซื้อยาแน่แล้วก็สิอันมาเยี่ยมพี่น้องแน่เนาะถ้าพี่น้องเคยติดตามทิพย์มาตั้งแต่ดนๆตะกี้แต่ก่อนก็เคยเห็นหมู่บ้านแห่งนี้แล้วเนาะบ้านนาก้อยเนาะที่ว่าทิพย์เคยมาตอนนบ่าวทิพย์เสียชีวิตตอนนั้นก็หอดอ่าบ้านนาแก้วก้อยเป็นเถียมหอยแล้วพี่น้องหอดบ้านอันอ่าพ่อเฒ่าแล้วตอนนี้ทุกคนขึ้นไปทางเหือนมาเลยเนาะพี่น้องคืออันน่ะหมู่บ้านแห่งนี้ก็นับว่าเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ก็ค่อนข้างยากจนเนาะ <laughs> สวัสดีอ่าแล้วก็อันนั้นแต่ว่ามาเท่านี้เห็นเฮือนดินลืมลายแล้วเนาะมีมีเฮือนดินลายลังเลยเนาะตอนมาเถื่อก่อนบ่มีเลยตอนนี้เริ่มมีเฮือนดินแน่แล้วเนาะพี่น้องแล้วก็อันนี้ทิพมาแล้วทิพก็เลยอันเอาเครื่องที่ยังเหลือเนาะเครื่องเสื้อผ้าอ่าตั้งแต่ไอ้อันครอบครัวไอ้อุ่นยังฝากมาให้แล้วก็เสื้อผ้าอยู่ในเฮือนทิพแน่เนาะก็ถือมาพร้อมเนาะพี่น้องแล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องเฮียนเนาะเพราะว่าช่วงนี้ใกล้สิเกิดสิใกล้สิเข้าโรงเรียนแล้วก็เลยแบบว่าอ่าถือมาพร้อมนำเผื่อได้แจกซื้อนมมาให้แม่เฒ่าเพราะว่ามีแม่เฒ่าอยู่อันบ้านแม่เฒ่าทิพย์เนาะเป็นแม่เฒ่าแก่แดงแบบเพิ่นบ่มีลูกมาแต่ไสบ่ฮะกินอีช่างในปากกินข้าวกินกับอีช่างเขาหลังนี้ที่ปัดแค้นเนาะพี่น้องตอนนั้นก่อนสีกลับบ้านตอนนั้นมัดแค้นอยู่นี่
ไปมาไกลไม่ใช่ละบักดา
ไปหาหน่อไม้เด้อเขาเสิร์ฟมานะเออ
อืม
เสิร์ฟ
อ๋อเด็กๆสวัสดีพ่อเฒ่า
เตรียม สบายดี สบายดี
มาดิ
สบายดีคือว่าเป็นเป็นเจ้าของเฮือนนะ
แม่นมดช่อง ลูกไอ้ดำมด
พ่อเฒ่าพ่อเฒ่า
ฮะ ลูกว่าเบียง
ลูกเบี้ยง
อืมใจ
และ
นักกี่
หรือบ่
อันนี้ลูกมะดำอันนี้นะ
ลูกไอ้
ลงดิ
นี่นี่อ่ะนี่อ่ะ นี่มานั่งนี่
ตุ่มบ่แม่นแค่มันจะโยงกินมันก็โตมันเป็นทาง เป็นล่างลง
ลงไปยังเลย
โอ้ย
ยกไปอาบน้ำบ่ ไปอาบรถ
ลืมแนะนำเนาะอัน คนนี้คือพ่อเฒ่าทิพย์เนาะน้องของ
ของพ่อเฒ่า
น้องของพ่อเท้า
ของพ่ออีแม่
น้องของพ่อเฒ่าน้อง น้องของพ่ออีแม่
อืมพ่ออีแม่นะเป็นอายของเรา
อ่ะ พ่ออีแม่พ่อของแม่ทิพย์นะเป็นอ้ายของพ่อเฒ่าเนาะ
ชีโต๊ะมันซ่าอะไร
แล้วก็ อันผู้นี้
เป็น
เมียของผู้เฒ่า
เมียของพ่อเฒ่า
เอาเป็นเมียของแม่พ่อเฒ่า
เออเมียของผู้เฒ่า
ไม่ได้จือเลยเนาะโดนๆจึงมา
เมียของผู้เฒ่า ก็มาดุนั่นน่ะนางเอ้ยก็เจ้าจือ
อือฮึ แล้วก็อันนี้ได้ไหม
คิดเอ้ยของแม่
อันนี้ก็แม่ของผู้นี้ก็เป็นเอื้อยของพ่อเฒ่าอีก
อ่าแม่ของผู้นี้เป็นเอื้อยของแม่เฒ่า
เป็นเอื้อย
อืมก็คือผู้นี้เป็นเอื้อย
ของพ่อเฒ่า
พอเป็นเอื้อยของพ่อเฒ่า
ของอีแม่บัดนี้
เออเป็นเอื้อยของพ่อเฒ่า
นี่ก็เป็น เออ
อืม
โอ้แสดงว่าเป็นเป็นเอื้อยของพ่อเฒ่านี่
แม่ แม่น
เออแล้วจึงต่อพ่อเฒ่าแล้วก็จึงต่อพ่อเฒ่า อืมแบบ
เอื้อยของพ่อเฒ่าเฮาอีก
อืม
เอออ่าฮะแหละ
แล้วก็คอยก็เป็นเอื้อยของแม่เจ้า
แบบเฮากับเขาอีตายนี่เด้
อ่า
อ่าเออแบบนี้เนาะ
อ่า
ฮู้แต่ว่าพี่น้องอยู่ในก้อยแต่ว่าบ่ฮู้ว่าพี่น้อง
อืม
<laughs> จักผู้ใดเป็นผู้ใด
อ่า
หลายโหดเนาะ
จือแต่นาพ่อเฒ่านี่จืออยู่หัวขายกัน
เออเราเคยไปดูเด้
บ่
แม่น
เดียวพอเท่านี้
นี่เลยบ่ได้ไป
อืม
แม่น
อ่า
ยังจือใดอันต้นแม่เฒ่าอันเสียนะแม่
ตัวล่างมันบ่ยื้อแล้วฉัน
<laughs> เสียงไห้อยู่หน้าก้อยดังกว่าหมู่
เห็นได้ลูก
<laughs> เอาเห็ดช่างนะพูนเอาเอามาให้เพิ่นอีหล่าอันนี้นะ
นี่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  กินนะกิน
พูน เอา
กินน้ำกัน
เอาห่วงอุ้ย ของเฮาบ่แม่นอันนี้ของเพิ่นเออ
ของมาลาอยู่
เออ
แกให้เราแพ็คหนึ่งเลยหายเขาหัน
รถกู เอออยู่รถกู
อ่าเอาอันนี้
แกะเอาให้นะ
ปู <laughs> เอาห่วง
ของเพิ่น
อืม
เออเออ
เออเออของ
เออปะนะครับ
แกะ
เพิ่นเด้
เออ
เอา
จากนั้นมันก็เศร้าดอก
เฮ้ย พี่น้องใหญ่ลงหลุม
เขาจะได้กลับกันละบ้านเมื่อ
ไปแล้ว
เอาหอมมน
เออผู้นี้บ่ซื้อห้องค่ะ
อ้อ
หอมอยู่กำลังโพน
อันนี้ห้างเจ้าห้าง
ใช้ ห่าง
ก็ได้ลายเลย
ว้า บ่จือกันดอกแนวนี้นะ
หิวบ่
<laughs> บ่บ่คือเก่า
อืมไปตามหวานหวานคือเก่าเลยนะป้าหน่อไม้ฮะ
อืม
อืม
ป้า สดๆแกงนะจ๊ะ
ตั้มมาค้ามแล้วพักกัน
เอาก็แกงเลย
ฮะ
ให้แกงก็แกง
แกงเนาะ
แกงนั่น
ห้านั้นมาใส่แล้วก็จับเฮ็ด
แกงก่อนจึงมื้อ
มา
ป้าขากะลิป้า
แก ป้าทำไม
อืม
เฮ็ดปวกตากได้
ใช่
เฮ็ดปวกตาก
นี่
เฮ็ดปวกตาบ
เฮ็ดปวกตาก โอ้เฮ็ดปวกตาก
แมนิซ่ายืดผมใหม่พี่น้อง
อีช่างอันนี้ฮะ
งามกว่าเก่าวะ
บ่อีช่างอันนี้ฮะ
ยัง
กกซีดินเหรอวะ
อ่ากกซีดิน
แปลว่ายังอันนี้
เอออันนี้อันอันนี้อันเข้ากหาคายฮะบ่
ซาน
เออ
เข้าไปเห็นช่างเลย
เออ
ขวัดซานขวัดซาน
โลหนึ่งลายไปได้อยู่พี่
โลนึงสิบสองสิบสามพัน
บอผู้ใดนี่ใช่
ไปสิได้โลหนึ่ง
ใช่
ฮันผู้เสื้อลายฮัน
นี่
เอาไปเมียนอันนี้
เบิ่งดูเปิดหน้ามึงดู
เห็นว่าทำไมเพิ่นก็ได้เห็นเขา
เออกูมา
เอาเอาไปเมียนอันนี้กันนะมึงโลกไปไกล
เออ
มาเจอแล้ว
เออพี่น้องกันพี่น้อง
ละมั้ง
หับบ่ เออพี่นางหอมนะเออ
ฮอดแดดนี่
จือแล้ว
ว่าอันนี้ไม่ได้ขอนี้
โอ๊ย ป้านนี่จังเห็นนั่นพร้อมกันเนาะหังกับหอมนะ
ยังอะไรอันนี้ โตประเทศ
เออ ห้าม
จักผู้ใดเป็นผู้ใด
จักบ่ได้จักไผ
ไปสิไปจือ
เออ เอออันนี้จือแล้วตอนนั้นเห็นอยู่ อ่าพนันซื้อหางเออ ตะกี้ลินน้ำกันเนาะ
ว่า
เห็นแล้ว
ขายเครื่อง
อากันชามก็เมียน
ป้ามาปอก ยังอยู่ในนี่
เมา
โอ้ยหมักเมา
ได้คือเรามักพี่ปวน
คิดว่าอีหยัง
คือเรามักพี่ปวนบ่วะ
อืม
เดี๋ยวจำตัวนี้ได้แฉ
อืม แซ่บเนาะ
หันเพิ่นกินกันเพิ่นสิได้กิน
เอ้าเมื่อกี้ตำมะขาม
อืม
ตำตัวนี้จ่อวะ
เอาไปกินเลย
อืมมันไงแท้
นี่เลย
ลูกเราไปเติมอะไรมึงเถอะ
หวานเนาะ
นี่
อืมหน่วยใหญ่แท้เนาะ
ของเมาส่งเนาะ
เออลูกกระชอบเธอชอบ
หน่วยใหญ่อี
ใส่กระชอบ เรียกไปตีนมา
สาบังอันนั้นเจนึงตัง
นกกระชอบ
อืม
แกเอาหนอตัวหน่อยๆเด้อพอดีพาแตกจั่วแตกจั่วพอดีแก
และอะไรหาอะไรละ
อืมนี่แม่มันจะแกล้งทำไม
หาหน้าตัวน้อยๆเด้อแกงหัน
อืม
เอ๊ะนั่นน่ะ
อันได้ตัวโคอันน่ะ
เออน่ะ
ฮะ
ตัวในโคอันนั้นน่ะ
จักกกนี่น่ะ บ่
ดีค่ะแต่เดียวโอ้นะ
ก็เต็ม
กกเดียว
ทำไปห้าเอกระไรพวกเราใหม่
ก็ได้
ใกล้บ่
ไปนะไปกับเมือง
ใช่
ยันเมื่อยฮะ
อืม
ใช้คลิป
ไปหาเองก็ได้นี่
แม่ป้า
อุ้ยบ่แม่นมันไก่
เมื่อกี้จะเว่าอิหยังเกาะ
อ้าวเขาว่ามันไม่เหือดป่านี่เห็นไหมเหือดงามมาเลย
อ่า
อย่านางก็ได้บ่หลายเด้อ
อยากอยากได้อิหยังเกาะ
อ้าวก็ได้ได้ได้พระเจ้าเหือดป่า
แลกยาดอกยานางก็ได้
อย่าว่าสิได้
อยากได้ผ้า
เฮ้ย
นะ
กระจาดใส่หั่น
อ้าว
มันใส่จักแผ่น
ง่ายๆก็
ยักษ์ว่าตัวน้อย
เออจะไหนไปดงเฮนละซื้อมาเลย
เออ
ตัวหน่อยพอดีผ่าน
โอ้ มักตัวน้อยก็เอา
ประมาณ
น้อยเราด้ามจักหน่อใหม่
ตัวน้อยแล้วยันบ่มักแล้วหาเอาแต่ตัวใหญ่
ฮะ
มึงก็เอาออกได้มันแข็งค่ะเพราะว่า
อืมมาลินบานแม่เนาะ
หมอนะ
โน้ไปบ่ได้อึดตัว
ก็หาเนี่ย
บ้านพระเท้าเพราะว่าบ้านแม่เนาะ
เขียวมันสิบ่ออก
บ้านพ่อเฒ่า
บ้านพระเฒ่าบ้านพระเฒ่า
เริ่มหนีแล้ว
ได้จะคนแล้วดำ
บ้านพ่อเฒ่ายา
ช่องเอา
อืม
ช่องเอาหมดแหละนำเครื่องรถนะ
อ่า
เอ๊ะเดี๋ยวอีช่างแท้
เพิ่นกำลังอันโทรนำลูกหลานเนาะมาหับเอาเครื่อง
เครื่องผลิตเอาไว้
แต่ว่าจัก
ขนาด
คือว่าบ่ค่อยเห็นเด็กน้อยพี่น้อง
เครื่องผลิตไว้ขนาดใช่อันนั้นหา
จะเข้าไปซะเบิด
เครื่องผลิตเนาะของแท้
ก็ชอบเบิ้ง เลือกออกโตอันหัน เคยจังจะว่าเราไปเครื่องผลิตอันของแท้
มาปีนี้ถือว่ามีเฮือนดินหลายหลังแหละแต่ก่อน
ถ่าย
อ้าวตัวเดียวได้สองคนเลย
บ่มีเนาะ ตอนที่มาปีกายนี่
อันนี้
บ่มีอันนี้หลายหลังเกิดขึ้นเนาะ
เดินในแบบมาดิ
ส่วนหลายเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเนาะพี่น้องเงินฝากมาแต่ไทย
โอ้
บรรยากาศ ลมลื่น พี่น้องบรรยากาศดีดี
ไปเฮาจักแต่ไอ้แอะอันละเฮายาน
ใหญ่ๆแบบนี้แล้ว
มาเด้อมาแกล้งหน่อไม้เด้อไปแท้นั่น
อืมพี่น้อง ที่ผ้ากระหัวอันนี้เป็นหมกเมา เคยกินบ่
มาใช่เลย หาคอยหันมาตะกูดนี่เห็นนี่ เป็นอะไร
ผู้สาวติดไฟ
ได้กว่างั้ง
แกงหน่อไม้เฮ็ดลูกเฮ็ด
เอาทาง ระวังตัวไหนจะมาตกชามมือบึ้มบึ้มไหม ขอบอกแกงอะไรแกงตื่นใช่ไหมคะบอก นี่ให้เจ้าเอาเมื่อ เมื่อแกงที่พูดเอง
ใช่ฉัน
แล้วเอาทำนี่
เป็นซี่แต่เรียงอ่ะ
มาแม่นั่ง
ตอนนี้แล้วแล้วพี่น้องป้าเคี่ยวขากะลิ
เค็มบ่
แกงแกงมา
ใช่
เห็ดจ้างแล้วคอยสั่ง
<laughs> อุ้ยอุ้ยตามจ้องตกเลย
อ่ะบักเมืองมันคือบักมากินขานั่นแหละน้องนะ
เมื่อมันเบิ่งโทรทัศน์อยู่เทิงอยู่
น้อยใส่ไข่
มึงก็ตักลายๆดอกว่ามึงสิตักไปให้ไปหน่อยเดียวฮะ
ให้พี่ไอ้มึงนะ
เอ๊ะบักเมืองนะจัน
นี่มึงเมืองอยู่นี่
เออ ได้แกมามากินนะหมู
บัวพี่ปะเนี่ย
เอาว่าพี่อ้ายแล้วไปได้
โอ้เราจะไป
กัน
พี่ไอ้ไปตรงหน้าไปไหน
เอา บ่ได้ อืมสั่งไปหนูอันนี้ได้
มันกระแสบแล้วได้หรอ
บ่ได้มันมันหวานไป
ตักมา
โอ้มีผักกินกันนะ
น้าผักเกษตรนั่นได้ใช่ค่ะ เออเอ็ด
ที่เราอยู่พี่เท่าไรบ่
แปดโตต่อพัน
เออ คือกันพันแปดสิบแปดสิบแต่สิบ
เดี๋ยวนี้บ่มีผู้ซื้อ
ใช้เจ้าผ้านี่
เอาเข้าเข้าไปซื้อ แล้วเขาก็ไปขายอยู่ตลาดอันนั้นบ่แม่นบ่
บ่มีรถ
หันคนนั่นเขาไป เขาไปขายเลยบ่ในหันทางแบงฮะ
ฮะ
ไปขายเลยบ่
ขายว่ามันขายบ่ค่อยได้เลย
เป็นยังบ่มีคนถือว่า
เอาคนไปเที่ยวได้นี่เนาะ ตาก็เป็นพญาได้นี่ ก็ตั้งนักชาตินี่แหละตั้งใช้อยู่เทิงบ่
อยู่เทิงอัน
กินในสารนี่แหละ
เอ็ดซองผ้า
กินต่อกันโหลดนะ
อ้าว
อยากแรกพอจะค่อย
ของพาแล้วอ่ะ
พอแล้ว
แค่อันสิ่งใจอยู่เทิงเอาโลกมาพะเทากิน ตั้งนี่นี่เลย ว่าวันนี้ก็
นี่ทางนี้มันโอนมันเพียง
อุ้ยมันกัดพอดีเลยนะ
ไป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 บอลมันเพียง
ใหญ่ไปใหญ่มา
เออกินทันนะมึงก็หบเลย
กินไก่ขี้หัว
บู๊หอด
ถ้าอยากนั่งบอดมันเย็น อ้าว
อ่า
บ่มีหม้อบ่วงหันเนาะอ้าว
บวงมาก
มาบัดนี้ มาไปเอาแม่ลูกติดเปล่า
มาเด้อมาเด้อ
เลย กินไม่โดย đi rồi đi đùng đi đùng เอา
แบบว่าขากสุดเนาะพี่น้องแบบว่าเอียงเกาะ
กินแบบธรรมชาติเนาะ
ห้ามาเมื่อกี้นี่นะห้ามาแล้วก็แกล้งเลย
ชดๆเลย
มาเด้อมาเด้อ กินหาได้เนี่ย
นี่ยัง
คือน้ำลายพี่น้อง
ละอะไรนางเอาอะไรจับปลาก็
จ้าจ้า มาเด้อมาเด้อ
อืม อ่ะจ้าอะไรอ่ะ
เอาคือนางญี่ปุ่นมาแม่
เอา
นี่นะพี่น้อง กินทาได้เพิ่นว่า
บ่มักว่าแกงหน่อไม้
อือ
โอ้ผักกระเสกซื้อมาวะ
ไผที่สื่อมันนี่ไทยเฮือนผักประกาศ
นี่งามเลย บ่มีบ่เตออีดิต มี
งามเนาะ
มัก
อ้ว
โทรศัพท์ไผโทรศัพท์อีน่ะ
โตนอิด โทรศัพท์แม่กันไม่ทอง
พอบ่แม่
มานะแม่พาไปเลยลบพากันกินบ่
เอาสุดเจ้าคือบ่ไปพากันมา
ฮะ น่าเฮ็ดบอกเขาว่าแหละเขาบ่ได้ค่อยมากเลยเด้อแกงใหม่เด้อ
ก็ที่ว่าเขามากินกันมัน
อะไรอย่างไดถ้าเราอยากแต่บ่อิ่มเพราะว่าบ่มีใครกิน
ตัวลายคนสิว่าจังแกงละ
กินรสสิเจ้า กินบ่หมดแล้วก็ห่อเมื่อรสเจ้า
ก็เลยพากันบ่กิน
อ้าวเขายาสิเจ้าบ่กิน
สี่ห่อเมื่อจังได๋มันสิมืดเลยในหมอค่ะ
เอากินเท่าดิบบ่
เสียมวยจังใดนางไป
มานะแม่
อืม
อ่ากินกิน
ตลาดเที่ยงใช่ไหม
เจ้ามาตา
ลงมาลงมา
จำนี่ละไอ้ผา
นี่
แกงใหม่เนาะ
เป็นไก่
เฮาลำบาก
มาเด้อมาเด้อ
อืม
อันนี้ข้าวต้มเพราะว่าอันนางเต็งจนแปะ
เป็นยัง
อืม
นี่บอกบวชใส่ด้วยเนาะ
กินไหมไอ้ดำ
อินากะอ้วกคักค่ะ
ป้าหนึ่งเขา
เอ้า
เอาเสียงยัง
ฮะ
สั่ง
เขาต่ำกันมาจ้ะ
เสียงรถตีระเบิด
กินแต่เอ้าใช่ปะเขาหอนหนึ่งเขาจะได้
คือเสียงแบบอันถ้าอันนั้นเขาดินค่ะนะ
เจ้าเราต่ำขึ้นมาจ้ะ
กินเทินไอ้ดำ
แม่นี่เด้
เอ่อ
ดีแต่บ่มี แล้วมือเต้นแต่บ่
อ่า
นี่คือเราต่ำกันในบุ๊บเนาะ ตอนต่ำไอ้นี่ร่างแบบนี้ปะ
ไม่เอาไปละ อะไรทำไม
มาไม่พอบุคคลสอบบุคคล
จำทางอื่น เอาน้องว่าไปอะไร มามามาเพี่เจอมาตา
ตุ่มมา
มันไม่ทางให้บ่ทางขึ้นสะทาง
จำนี่ โว้ย
แซ่บบ่ไอ้ดำ
ครับมาเด้อพี่น้องเด้อกินแกงหน่อไม้ไหลน้ำกัน
เร็วมาเร็ว
ตอนเที่ยงพี่น้อง มากก็ชิอร่อย
เข้มบ่
ฮะไข่แกง
แสบอยู่ประแดกแสบอยู่เนาะ
เลยกลับไปไทย เอาไอ้พาไปเลยเลยเนี่ย
ตั้มมาบ่ยังนะ
เอา
ไป
คนงงแล้ว
ก็อะไรเบิ่นเยอะ มาไม่บอกคนจะบอกบอก
ตามไปไปนั่นเลย
ให้เจ้าเกิดลูกเด้
เจ้าเศร้าแล้วแม่ปะ
ตลาดยังกินเป็นไก่นั่นน่ะ
บ่เจ้าเศร้าแล้ว นี่เหลือแต่ไอ้นางนี่
บอกกินเลยเด้อ
อันเสือเลยว่ามันมืดนะ
หมดแล้ว จุบ เอ้าบอกกินมาได้
กินให้มันหมดเลย ยังเหลืออยู่ เอาคือเห็นไก่แหลงข่อย
แล้วพอดีเอา บอกว่ามันเบิดแบตจะบอกของกัน
เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือบรรยากาศเนาะมาเยี่ยมญาติเนาะซึ่งตอนนี้ก็กินข้าวแล้วเป็นเทียมห้อยแล้วเนาะโดนๆจึงได้มาเจอกันเทื่อหนึ่งแล้วก็ตอนนี้สิพาอ่าน้องชายเพิ่นไปซื้อยาให้อ่าไอ้เปรมเนาะเคสอยู่บ้านที่ว่าไปเยี่ยมเมื่อวานนี้แล้วก็เสียนะ พี่น้องเพิ่นอยากไปซื้อปุ๋ยเนี่ยเนาะพาเพิ่นไปดงเห็น เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย